อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีน วะลาฮาวะลากูวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาซีซิลอาซีม ขอความสันติสุขความเมตตาปราณีความดีงาม จากเอกอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงโปรดประทาน ให้กับท่านพี่น้องมุสลิม ทุกๆท่าน กับผมนายประสิทธิ์รักสลาม เลขาธิการมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย ในสุภาวะดิถีในเดือนรอมฎอนอันประเสริฐยิ่ง ในปีนี้ กับผมขอดุอาจากเอกอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงโปรดประทานให้กับพี่น้องมุสลิม ได้มีการประกอบอามัลอิบาดะห์ศาสนกิจมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเพื่อดำเนินการตามหลักการของศาสนาอิสลามให้ครบถ้วนในเดือนรอมฎอนในครั้งนี้ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์